อ่ะโอเคนะพี่ขออนุญาตไปนะคะอ่ะมาร่วมงานสงกรานต์กับทาง King Power เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะคือแต่ละโชว์ก็คือน่าตื่นเต้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
สวยงาม
ค่ะ
สีสันสีสันมากเลยไม่ว่าจะเป็นโชว์หรือว่าเป็นพาเหรดรู้สึกว่าแค่เห็นก็รู้สึกได้ถึงความสนุกของสงกรานต์แล้วค่ะ
มันคือความอลังการด้วยไหมอ่ะแบบ King Power เองเขาจัดใหญ่ทุกปีเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
อลังการมาก ใช่ ต้องมา ใช่ไหม
อ่า อ่าฮะใช่ถูกต้องอย่างเราสองคนลูกวันนี้คือยังไงคะ
อย่างวันนี้เราก็มาใน
ลูกวันนี้
ธีม mermaid
ลุค mermaid
แบบ under the sea อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เป็นนางสงกรานต์แบบสับแบบใหม่มาแบบ mermaid เลย
สงกรานต์ปีนี้เป็น mermaid
อ่า <laughs> อ่า
ปะ
เป็นเงือกสาวเหรอ
ไม่ใช่
เป็นเงือกสาว
เป็นเงือกสาว
อ๋อเป็นเงือกสาว
เออ
เนี่ยก็เลยได้เห็นแบบว่าโชว์สเต็ปบนเวทีด้วย
น้องออมเลยค่ะ
อ่ายังไงบ้างคะ
หนูน่าจะแบบว่าแค่สะบัด
พี่หลิงอะเริ่มเต้นก่อนเนาะก็เลยเต้นตามพี่
เออ
อ้าวเหรอ
ใช่พี่ทำอย่างนี้ปุ๊บหนูก็เลยเอาด้วยเลย
อ๋อ
มันมีนัดกันไหมคะท่าเนี่ยมีนัดกันมาก่อนไหมไม่มี
ไม่มี
ก็คือเห็นปุ๊บก็คือออสโมซิสกันมาเลย
คือหลิงอะได้อยู่ได้แค่ท่าเดียว
รุมกันมาเลย เออ
มันก็เลยได้แค่ท่านั้น
เออ
เหมือนกวาดน้ำเล่นสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยกับการรับบทเป็นนางสงกรานต์หลิงตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เออ
ตอนแรกคิดว่าได้ใส่ชุดไทย
เออแต่ว่าปรากฏว่าเป็น mermaid
สรุปได้เป็น mermaid
สานฝันวัยเด็กมากอยากเป็นนางเงือก
แสดงว่า อ่าจริงๆแล้วแสดงว่าหลิงก็มีความใฝ่ฝันอยากจะใส่ชุดไทยอยากเห็นตัวเองแบบ
ใช่อยากใส่ชุดไทยออกงานสงกรานต์มาก
เออ ออมมาลูกออม feel นั้นไหมลูก
เออ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ได้ค่ะคือแบบ
ไม่ใช่ใช่
อ่ะใช่ใช่เออ
ใช่ค่ะเออ
อ่ะให้ฝากหน่อยละกันกับสงกรานต์ King Power ค่ะ
เออ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสงกรานต์ ขอให้ทุกคนเที่ยวสนุกนะคะแล้วก็มาเที่ยว King Power ด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะก็สงกรานต์ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะถ้าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็มา King Power ได้นะคะ
อืมอลังการสนุกสนานแน่นอน
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะแอบถามนิดนึงสงกรานต์ปีนี้ทำงานไหมคะสำหรับพวกเราสองคน ทำงาน
น้องทำงานไหม
น้องทำงานไหมคะ
อ่า
หลิงหลิงคงทำงานเกือบทุกวันได้พักวันหนึ่งได้พักวันหนึ่ง
เกือบทุกวันเลย
แบบนี้จะมีโอกาสได้เล่นสงกรานต์บ้างไหมอ่ะ
ใช่มีโอกาสได้สาดน้ำได้อะไร
เออ
อืม
ค่ะ
สาดในงาน
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นอาจจะเล่นในห้องน้ำกับเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้เล่นเลยก็คงจะพักผ่อนแต่ปกติโดยปกติหลิงก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยออกไปเล่นสงกรานต์
เออ อ่าออมแล้วออมอะคะ
ใช่ ออมเหรอคะก็มีเล่นบ้างค่ะมีเล่นบ้างแต่ปีนี้ยังไม่ได้ plan เดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีหนึ่ง
อ่าแต่ว่าไม่ได้ plan ว่าแบบจะมีวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์หรือเปล่ากันเนาะเพราะว่าน่าจะทำงานถูกไหม
ใช่ค่ะทำงานก่อน
ก็ไม่อาจจะไม่ได้พักช่วงนี้ใช่ไหมไปพักหลังๆได้พักหรือเปล่า
ยังไม่ได้พัก
ช่วงนี้ยังค่ะ
ช่วงนี้ยัง
แต่เราก็สู้ไปก่อนเราได้พักสองวัน
น้องได้พัก อาทิตย์ที่แล้ว น้องได้พัก2 วัน
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็กอบโกยไปก่อนค่ะเป็นช่วงแบบเป็นในเมื่อโอกาสมันมาแล้วเราก็อยากตั้งใจทำมันให้ดี
ส่วนเหลือก็คือทำงาน
คือกลายเป็นว่าวันที่เขาหยุดกันเราก็แทบจะไม่หยุดเลย
อ๋อ
I love my job.
เออ
Yes, we love our job.
เอออนุญาตถามหลิงหลิงลูกกับชุดนางสงกรานต์ที่เราปล่อยออกมา เรา
อ๋อ
เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็น
ชุดสีแดง
แม่หญิงเพคะ
เออ มันเป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศตอนที่แบบได้สวมใส่ได้ใส่คอนเทนต์นั้นออกมา เออ
ก็แบบดีหมายถึงว่าก็ได้สนุกคือหลิงไม่ได้ใส่ชุดไทยมานานแล้วปกติหลิงจะแบบมีถ่ายแบบไทยบ้าง
ค่ะ
ใช่แล้วพอได้ทำกับ ทีมที่ตัวเอง สนิทอะไรสนิท ก็รู้สึกว่าทำออกมาดีภาพสวย ใช่ก็รู้สึกว่าสานฝัน
สานฝัน
ตัดฟ้า
สานฝันเหลือแค่ออกงาน
เออ
ใส่
แต่ว่า
ชุดออกงานแล้ว
อยากใส่ชุดไทยมาก
อยากใส่ชุดไทยออกงานมาก
ใช่ใช่
เออเออ
ใช้เวลานานไหมคะกับการแต่ง
นานอยู่นะคะเพราะว่าชุดไทยมันมีความแบบ detail เยอะแล้วก็ต้องนุ่งสวยด้วยอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยใช้เวลานานนาน
คอนเซปต์อะไรคอนเซปต์ที่แต่งนี่คิดเองไหมคะหรือว่าเป็นแบบทีมงานช่วยกันอะไร
ทีมงานช่วยกันคิดเลยค่ะแต่ว่าจริงๆก็คืออยากออกมาให้แบบมีความไทยผสมแบบสมัยใหม่นิดนึง
เพราะเป็นนางสงกรานต์ที่แซ่บมากเหมือนกัน
อืม
เออแบบคนรู้สึกว่าโอ้ว้าวสุดโชว์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
แรงแบบ
มา
ป้า
ให้น้องออมรีวิวดีกว่าเป็นไง
เออ
สวยมากแม่หญิงเพคะ
<laughs> ไม่อีกเพคะหรอ
ใช่รู้สึกว่าเขาเข้ากับชุดไทยมากจริงๆแล้วเขาก็เข้ากับทุกชุดนั่นแหละค่ะ
อ่า
ใส่อะไรก็สวยไปหมด
เออ
ออมอยากแต่งบ้างไหมชุดไทยอยากมีภาพ
แต่
ชุดไทยเหรอ
ตัวเองใส่ชุดไทย
จริงๆก่อนหน้านี้ก็ใส่มาเยอะแล้วเหมือนกันค่ะปีนี้ก็เลยทำอะไรที่ไม่ใช่ชุดไทยออกมาคอนเทนต์สงกรานต์ ก็เป็นเบอร์ไม่ใช่
เป็นใส่ชุดดอกไม้
เดี๋ยว
อันนี้อุบไว้ก่อนหรือว่า
อุบไว้ก่อนอวยเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่อุบไปก่อน เดี๋ยวเนี่ยนัดมันทำไปแล้วเรียบร้อยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาไปถ่ายก็เลย อาจจะออกมาก็คอยติดตามแล้วกัน
แฟนๆจะได้แบบว่า react ยังไงดีเตรียมรับ react ยังไงดีกับภาพที่จะออกมา
ก็เราติดตามชม
รอติดตามชม
อ่า
ว้าว
เออ
ว้าวอยู่แล้วค่ะ
จริงๆก็คู่เราก็ทำงานกันค่อนข้างเยอะเนาะปีที่ผ่านมาปีนี้จะมีเวลาแบบว่า plan ได้พักกันไหมหรือว่ายาวเลยงาน
plan ได้พักกันไหมเหรอจริงๆมี plan ที่จะพักเพราะพอหลังๆมาทำงานเยอะเรารู้สึกว่าแบบร่างกายเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วก็เลยแบบว่า plan ที่จะมีวันหยุดให้ตัวเองบ้างเพื่อที่จะแบบ balance ชีวิตได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็คือแต่ว่าวันหยุดนี่ต้องตรงกันไหมคะ สองคนหรือว่าต่างคนต่างแบบ plan ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
หลิงอะค่ะหลิงม
เออี
น้องออมน่าจะยังไม่อยากตอนนี้น้องออมน่าจะยังอยากลุยอยู่
อ่า อ่า
ลุยได้จ้าง
ยัง
เออ
ได้
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่
เจ๊ขอหยุดบ้าง
น้องขอทำงานก่อน
อะไรนะคะ
ขอทำงานก่อนจะมี plan พักเหมือนพี่หลิงไหมคะลูก
ทำงานได้ จริงๆก็มีอยากไปเที่ยวต่างประเทศค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องถามคิวพี่แหม่มอีกทีหนึ่งว่าแบบได้ช่วงไหนอะไรเงี้ยพอพักบ้านมันก็ balance ชีวิตดี
จริงกลายเป็นว่าพวกเราต้องเรื่องแผนเที่ยวมันต้องเบาลงไปด้วยไหมอะเพราะแบบเพราะงานมันแน่นมากจริง
งานเยอะ หรือว่าไม่ได้เกี่ยว
มันแน่นมากจริงๆก็เลยแบบว่าพยายามหาบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ยังดูอยู่มันเรื่องอนาคตแต่ว่าตอนนี้งานก็
ๆก็
ถมอยู่
อ่า
ก็ถมอยู่
ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่หลิงบอกว่าแบบร่างกายเราเริ่มไม่ไหวมันมีจุดไหนที่แบบเราเริ่มล้าแล้ว พัก จุดไหนที่แบบ
จุดไหนเหรอคะ จุดที่แบบเริ่มไม่สบายบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วรู้สึกว่าบางงานคือหลิงเป็นคนที่ทำงานแล้วหลิงอยากเต็มที่กับงานแล้วพอบางครั้งร่างกายไม่ไหวหลิงก็รู้สึกว่า
เริ่ม
มันไม่
งานออกมาไม่สุดอะไรอย่างงี้หลิงก็รู้สึกว่าเสียดายโอกาสที่เขาเข้ามาแล้ว
เวลานอนถือว่าเพียงพอไหมอะ
คะ
เวลานอนเพียงพอไหม
เวลานอน
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อย
ตามมาตรฐาน
แต่ก็ยังได้นอนนะ
เออเออ
ทุกวันนี้นอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
ใช่
ห้า
ไม่รู้เลยอะจริงๆ
ห้าชั่วโมงถึงไหม
คือพอเลิกงานเสร็จก็รีบกลับบ้านรีบอาบน้ำนอนคือแทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์
ช่วงนี้เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
แค่แบบ
เปลี่ยนเพลง
คือเวลาจับโทรศัพท์ก็คือเวลาตั้งนาฬิกาปลุกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกครั้งคือจะส่วนมากก็จะเลิกงานดึกแล้วก็ตื่นมาทำงานเช้าแล้วก็เลยแบบตอนเย็นคือไม่ได้ไม่ค่อยจับโทรศัพท์ที่เห็นหายไปไม่ใช่อะไรทำงาน
ใช่
ทำงานนะคะ
ใช่
น้องน้องน้องออมนะคะ
ออมเหรอคะลูกเหมือนกันไหม
ออมจริงๆออมจะแอบเล่นโทรศัพท์นิดหน่อยก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
บอส
เวลานอนอาจจะน้อยกว่าพี่หลิงประมาณครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าเล่นโทรศัพท์ก่อน
เล่นโทรศัพท์ก่อนแล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่ค่ะก่อนนอนไม่มีอะไร
แล้วมันอย่างออมเองมันมีสิ่งที่เราสามารถรู้ได้ไหมว่าเอออันเนี้ยเราทำงานหนักเกินไปแล้วเหมือนกันร่างกายมันกำลังบอก
คือจริงๆช่วงก่อนหน้าเนี้ยมันก็มีเหมือนช่วงที่แบบ <chuckles>
ป่วยเหรอ
เปล่าเปล่า
ช่วง
ไม่มี
ช่วงที่รู้สึกเหมือนกันว่า <chuckles> ช่วงที่แบบว่าร่างกายรู้สึกไม่แข็งแรงเหมือนกันคล้ายๆพี่หลิงตอนนี้เลยแต่หนูจะเป็นก่อน
พี่เขายิ้มมีความสุขมากโทษค่ะ
เออ
เพราะตอนนี้หนูได้นอนเยอะขึ้นมาละอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงก่อนอันนี้ก็จะแบบ จะเพลียจะง่วงไปหมดเลยเหมือนรู้สึกจะลืมตาตื่นไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันชิลมากเลยนะหมายถึงแบบพอเรา balance ได้เราได้มีเวลาหยุดให้กับตัวเองมันก็จะกลับมา balance ได้ง่ายๆเลยค่ะ
อาหารเติมก็ต้องกินด้วย
อย่างนี้มันก็เลยส่งผลให้เรา แบบ เป็นลมในงานบอลหรือเปล่า
ใครเป็นลมในงาน
เธอไง
อ๋อ ใช่ไม่คือออมว่าวันนั้นน่ะออมกินข้าวกลางวันน้อยเพราะว่ารีบแต่งหน้า
เออ
วันนั้นกินข้าวน้อยค่ะแล้วเหมือนพอวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยน้ำตาลตก เรารู้สึกแบบไม่มีแรงก้าวขาแต่ว่าพอกินน้ำหวานก็ดีขึ้น
อืม
เห็นพี่หลิงบ่นว่าน้องออมดื้อด้วยในงาน
ฮะ
เห็นพี่หลิงบอกบ่นว่าน้องออมดื้อในงาน
ก็นิดหน่อย
ดื้อเพราะอะไรคะ
วิ่งเยอะ
ดื้อดื้อ
วิ่งเยอะคือหลิงก็พยายามคือหลิงรู้ว่าน้องออมปกติน้องออมจะไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่งานนั้นคือน้องวิ่งเยอะแล้วน้องก็เหมือนแบบขอวิ่งไปวิ่งมาหลิงก็แบบขออย่าเลยแต่น้องก็ยังอยากวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เออพอขึ้นไปมันก็เวียนหัวแล้ว
คือเหมือนตอนนั้นพอ แบบแฟนคลับเยอะแล้วมันเหมือนแบบมัน hype อย่างเงี้ยค่ะมันดีใจที่ได้ใช่
คือ energy มันมาเหรอ
energy มันล้นเราก็แบบมีความสุขที่ได้เจอพวกเขามากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเรื่องวิ่งอะค่ะมันก็มี drama ขึ้นมาเล็กๆบางคนมองว่าเราพยายามจะแบบไป กันซีนคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมี drama เกิดขึ้นมาในโซเชียล
เออ
อยากจะบอกอะไรไหมเพราะแบบบางคนไม่เข้าใจจริงๆเห็นภาพนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรดีกว่าก็ ใครจะคิดยังไงก็ปล่อยให้เขาคิดไปก็คือแฟนคลับพวกเรารู้หลายๆคนส่วนมากคนส่วนมากก็รู้ว่ามันคืองานบอลเราวิ่งมันเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องการซีนอะไรก็ไม่รู้ว่าเขาคิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันใช่ก็
อ่า อืม แต่
นานาจิตตังค่ะไม่เป็นไร
แต่ทุกวันนี้เราน่าจะเขาเรียกว่าอะไรชินเนาะกับเรื่องพวกนี้เพราะว่า
การจับตามองอะไรแบบนี้
อ่า
จริงๆก็ไม่ชินหรอกค่ะ
เหมือนเพราะว่าเราขยับตัวนิดนึงมันก็จะมีคนที่คิดไปได้หลายหลายแบบ
จริงๆก็ไม่ค่อยชินหรอกใครโดนว่าจะชินได้ยังไงใช่ไหมคะแต่ว่า
ถูกไหม อ่า
ปล่อย เราก็ไม่ต้องไปอ่านแค่นั้นเองปล่อยให้เขาคิดของเขาไป
คือรู้จักวิธีการจัดการตัวเองได้ดีมากขึ้น
ใช่เราต้องจิตใจเข้มแข็งค่ะเรามาอยู่ตรงนี้ได้แล้วเราก็ ตั้งใจทำงานของเราดีกว่าใช่ไม่ต้องไปสนเรื่องอื่น
แต่ก็ฮิวกันให้กำลังใจกันอยู่แล้วเนาะแบบนั้น
ใช่ไม่ใช่แค่พี่หลิงด้วยนะครอบครัวทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือคอยฮีลใจให้เราคอยให้กำลังใจเราเสมอใช่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่กลัวเลยใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคจ้า เอายอมหน่อยลูก สองคนหน่อยกล้องพี่ออฟหน่อยลูก
สองคนกล้องนี้นะสองคนกล้องนี้นะลูกมีกล้องพี่ออฟลูกมีกล้องพี่
พี่ออฟ